พวกเรามาจากทีม Sweetie pie ค่ะ การวางแผนช่วยเหลือสหกรณ์ สร้างความแข็งแรงให้แบรนด์ สร้างคอนเซปต์ร้านให้มีเอกลักษณ์ จะทำให้แบรนด์มีความมั่นคงมากยิ่งขึ้น แพคเกจจิ้งช่วยออกแบบให้ดูทันสมัยสวยงาม การตลาดคิดวิธีการโปรโมทร้านทั้งออนไลน์และออฟไลน์ เพิ่มยอดขายโดยใช้กลยุทธ์ต่างๆ ค่ะ การสร้างความแข็งแรงให้แบรนด์ สามารถนำคอนเซปต์ประเพณีไทยต่างๆ เช่นประเพณีสารทเดือนสิบ ประเพณีชักพระ ที่ใช้ข้าวเหนียวดำมาเป็นส่วนประกอบในการทำขนม และนำคลองหอยโข่งมาสร้างเป็นเอกลักษณ์ให้แบรนด์ค่ะ จากการที่เราได้ไปศึกษาข้อมูลแพคเกจจิ้งของทางแบรนด์ เราได้ทำการแก้ไขแพ็กเกจให้มีความทันสมัย สวยงามมากยิ่งขึ้น และคำนึงถึงต้นทุนในการผลิต ทั้งนี้ทางสหกรณ์สามารถระบุความต้องการที่จะออกแบบแพคเกจจิ้งได้นะคะ การตลาด เนื่องจากสถานการณ์ปัจจุบันทำให้เรามุ่งเน้นทำการตลาดออนไลน์มากกว่าออฟไลน์ ทั้งนี้ค่าใช้จ่ายในการทำตลาดออนไลน์ยังไม่สูงเท่าออฟไลน์อีกด้วย โดยเราจะทำการยิง ad โฆษณาผ่านแพลตฟอร์มต่างๆ ที่เรายิง ad โฆษณาหลายแพลตฟอร์ม เนื่องจากพฤติกรรมของผู้บริโภคไม่เหมือนกัน จ้างอินฟลูเอนเซอร์ โดยจ้างอินฟลูเอนเซอร์ที่เป็นกลุ่มลูกค้าของเรา เพื่อดึงดูดลูกค้าให้ได้มากยิ่งขึ้น คิดคอนเทนต์ใหม่ๆ ลงโซเชียลอยู่เสมอ การทำคอนเทนต์ให้โฟกัสที่ข้าวเป็นสิ่งสำคัญ สามารถดึงดูดใจได้ทันทีภายในภาพเดียว ข้อความที่จะลงในภาพต้องมีความกระชับและชัดเจนค่ะ การเพิ่มยอดขาย เรามุ่งเพิ่มยอดขายทางออนไลน์ให้ติดตลาดก่อน เพื่อสร้างแบรนด์ให้เป็นที่รู้จัก โดยในระหว่างนี้เราจะค่อยๆตีตลาดออฟไลน์ไปด้วยค่ะ ทำอย่างไรให้เพิ่มยอดขาย สื่อโฆษณา ยิ่งช่องทางการขายมากยิ่งขึ้น ลูกค้าก็จะมากยิ่งขึ้น สื่อโฆษณาจะช่วยเพิ่มการมองเห็น ทำให้แบรนด์เป็นที่รู้จัก แก้ไขและพัฒนา หมั่นตรวจเช็คผลตอบรับของลูกค้าเสมอ เพื่อนำมาปรับปรุง พัฒนาองค์กรและสินค้าให้ทันต่อความต้องการของผู้บริโภค สร้างฐานลูกค้าที่มั่นคง รักษาความสัมพันธ์กับลูกค้าอย่างต่อเนื่อง เช่นบริการหลังการขาย กิจกรรมต่างๆในเพจ และโปรโมชั่นค่ะ แนวทางการทำตลาดออนไลน์ แบ่งสัดส่วนเป็น โปรโมชั่น สามสิบเปอร์เซ็นต์ รีวิวสินค้าและยิง ad เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คอนเทนต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ โดยคอนเทนต์เราสามารถช่วยคิดได้ฟรีๆเลยนะคะ รีวิวสินค้า เรามี connection ที่สามารถลดราคาได้ หรือบางท่านสามารถรีวิวได้ฟรีเลยค่ะ ยิง ad โฆษณาและโปรโมชั่น ทั้งนี้ทางสหกรณ์สามารถระบุงบประมาณ เพื่อที่เราจะได้ทำการคำนวณและบริหารให้คุ้มค่ามากที่สุดค่ะ สิ่งที่เราสามารถช่วยสหกรณ์ได้ ออกแบบแพคเกจจิ้ง เพิ่ม story ให้แบรนด์ การทำการตลาดออนไลน์ และทำให้โดดเด่นค่ะ